สวัสดีครับ วันนี้ก็ ยังอยู่พังงานะ ผมอยู่บ้านแม่อยู่ ก็ ท่องเที่ยวแถวบ้าน <laughs> เรียกคลิปในเรียกท่องเที่ยวแถวบ้านแล้วกัน <coughs> นะครับ อากาศวันนี้ก็สดชื่นดี ท้องฟ้าโปร่ง มีฝนเล็กน้อย <laughs> ผมจะมาแถวๆใกล้ๆที่อยู่บ้านแม่นะ ไม่ได้ไกลมากแถวๆตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ แถวๆนาเหนือนะครับ เขาเรียกบ้านนาเหนือ แล้วก็เดี๋ยวจะมีบ้านวัดเขา ผมมาเที่ยวแถวบ้านนาเหนือตำบลโคกกลอยนะครับ <coughs> หลังจาก วัดบ้านนาเหนือแล้วจะไปน้ำตกวัดเขาว่าไป ถ่ายฟิวชิวๆตะเวนเที่ยวนะ <laughs> เอาง่ายๆคือตะเวนเที่ยว นะพาเจ้าเพื่อนยากมานี่ฮะ ได้ทำหลังจากทำคลิปตู้เบื้องต้นนะ ผมทำโครงสร้างของตู้รถอะไรเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่รองบชิ้นต่อไปงบเดือนนี้หมดแล้วครับ เดือนหน้า <coughs> รองบชิ้นต่อไปก็คือเรื่องของสักหลาดหรือว่าพรมบางๆหรือ อะไรก็ตามที่จะใช้ปูนะครับ ทากาวยางและปูบนกระบะไอ้ท้ายที่เป็นตู้นะครับ ผมก็จะปูสวยๆเดือนหน้านี่น่าจะได้งบแล้วก็ปูทากาวปูพรมบางๆ ที่ไม่เก็บฝุ่นเยอะนะครับ ไม่เอาที่เก็บฝุ่นเยอะเอาเป็นดูดฝุ่นง่ายๆขนตื้นๆ ให้มันนั่งแล้วมันนุ่มๆ สบายสวยงามด้วย ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็มาแถว แถวนี้บ้านนาเหนือนะสวนเขานะครับ ข้างๆทาง ผมเจอพวกนี้ผมจะชอบ <laughs> อะไรบ้างอะเนี่ยดอกข้างทางเนี่ยที่เขาปลูกเป็นแนวของทางเข้าบ้านเหนือ เวลามันออกดอกผมว่าชิลนะ คนทั่วไป ท่องเที่ยว ก็แล้วแต่นะ ของผมเนี่ยเวลาเจอพวกอะไรทำนองนี้ผมจะชอบ ถ่ายบรรยากาศนะครับ ดอกลีลาวดีใช่ไหม มีสองสีสวยๆนะท่าน นี่ วันนี้มันมีแดดร้อนแบบคลึ้มๆผมกางร่มไว้ด้วย นี่ฮะ แล้วก็ feel แบบ ทุ่งนา ทำนบกั้นน้ำใช่ไหมทำนบกั้นน้ำ ชื่อคือนบปราบนะ ผมเคยมาเมื่อสมัยเด็กๆนะฝั่งแถวบ้านนาเหนือเนี่ยเฮ้ยมีปลาแน่นอนครับเนี่ย เฮ้อมีโอกาสเดี๋ยวนะ ผมชิวๆอยากมาตกปลาเหมือนกันนะ นี่อ่างน้ำนี่ต้องมีปลานะครับปลาหมอปลา เฮ้ยทำไมไม่มีคนค่อยตกปลาเลยนะ ผมว่ามาตกทำกินได้ feel เลยชอบเลยฮะมีบึงบัว น้ำก็ใช่ หาเหยื่อขี้กระเดือนนะโอ้ย นี่ฮะเดี๋ยวดูชื่อดิ เขาเขียนว่าระบบกระจายน้ำบ้านตะวันออกนะครับ นี่ตำบลโคกกลอยพังงา เป็นทำนบ ก้านน้ำนบปราบนะครับตรงนี้เคยเรียกน้ำกราบ ด้านล่าง โอ้ย feel good อะ แต่ตอนนี้มัน ไม่ได้ผ่านการพัฒนา นานมากแล้ว เนี่ยอย่างนี้ท่าน ว่ามีปลาไหม ผมว่ามีนะ ฟินเลยเนี่ย ปลาหมอ มันต้องมีอ่ะมันต้องมีอ่ะ โอ้ยตรงนี้บรรยากาศเหมาะมากที่จะยืนตกปลาโน่นนี่นะ นี่บึงใหญ่ๆ เดี๋ยวก็เดินสำรวจเที่ยวๆนะ ด้านบนด้านล่างโน่น เขาหาอะไรหรือเปล่า ยายงมหอยหรือเปล่าครับ เมื่อกี้เห็นยายก็เดินมา งมหอยแน่เลยยายก็งมหอยหรือเปล่า น่าไปลงไปเล่นน้ำนะนี่ผมในเด็กๆครับผมลงไปเล่นน้ำแล้วงมหอยแล้ว นี่มียายงมหอยแน่เลยด้วยครับ แน่เลยเนี่ยท่าน นี่ครับข้างล่างมันต้องมีหอยนะผมคาดการณ์ว่า น้ำตื้นนะครับน้ำตื้น คิดถึงวิถีนะ ผมสายถ่าย วิวธรรมชาติมา ให้เพื่อนๆดูกันเยอะมากกว่าไงวิวทำกินเนี่ยอาจจะมีบ้างก็คือ ถ้ามา <coughs> ถามบรรยากาศเป็นไงหรอ ดูรอบๆนะฮะท่าน มันก็เปลี่ยวหน่อย แต่สายที่ ชอบเค้มตามบึงน้ำอะไรต่างๆผมว่าผ่านนะ feel ง่ายๆนะมาตกปลานี่แค่ตกปลาผมฟินแล้วเนี่ย มีบึง ทางให้ที่จะนั่งตก นี่มีคนมีร่องรอยการมานั่งตกปลานะครับ เพราะว่าเบ็ดของผมเนี่ยปลาหมอได้แน่เลย บึงนี้น่าจะได้ปลาหมอมากกว่าบึง เพราะว่าน่าจะมีแหล่งของปลาตรงโน้นไปทางน้ำไปกอบัวเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ สวยมาก ผักกระเฉดงามๆมากเนี่ย นี่ผมสมัยยังเด็กๆหนุ่มกว่านี้นะลงน้ำไปเด็ดเอายอดไปแกงส้มแล้วครับเนี่ย งามเลยฮะงามเลย ฝ่ายบ้านผมเนี่ยผมว่าคนที่กินผักกระเฉดเนี่ยมีน้อย นี่สายนี้เขามีการลงไปเก็บนะผมว่าเนี่ยโอ้เก็บยอดอ่อนๆนะ ผัดแกงส้มโอ้โหนี่ตกปลาช่อนได้นะและแกงส้มผักกระเฉด <coughs> ฟินเลยอ่ะ โอ้โหนี่ครับบัว ของเป็นของธรรมชาตินะครับคนทั่วไปก็สามารถ ลงไปทานไปเอาทานได้เนี่ยสายบัวอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้มีบัวเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามัน โอ้มีปลาเนี่ยเลย บึงนี้มาจากยาวมานะครับโน่นนะโอ้ตรงนี้ผักกระเฉด สุดติ่งกระดิ่งแมว งามมากตรงนี้ผักกระเฉด นั่น โอ้ มีโอกาสเดี๋ยวครับ ได้ลงลุยน้ำไปเก็บนะครับผักกระเฉดยอดอ่อนๆเนี่ยธรรมชาติอย่างเงี้ยท่าน ผัดนะ เอาผัดฮะ ผัดน้ำมันหอยกรอบกรุบๆนะ ยิ่งตะแกงส้มนี่นะ ผมเคยทำกินเมื่อสมัยก่อนๆเนี่ย วินเลยเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงสายบัวนะฮะพูดถึงผักกระเฉดพอฮะตรงนี้ผักกระเฉดงามมาก มันงามมันกำลังสวยเลยนะมีห่วงยางทักห่วงนะลอยแล้ว นะ <laughs> หาห่วงยางทักห่วงแล้วลอยลงไปเก็บ บัวแถวนี้รู้สึกว่ามันจะ เฉาๆไปหมดแล้วนะอุ้ยบึงน้ำจะยาวๆไปเลยนู่น นะครับจากตัวนบปราบนะครับ นบปราบคือทางตรงนี้เป็นทางบ้านนาเหนือตอนนี้เขาพัฒนา นะเมื่อก่อนตอนผมเด็กๆยังไม่มีเลยฮะตอนนี้พัฒนาคือทำถนน เชื่อมต่อกันหมดเลย เมื่อกี้ผมมา ทางสายนี้นะครับมาจากตัวของตำบลโคกกลอยเลี้ยวทาง ขวามือ เข้าตลาดมานะครับแล้วก็มาตรงมาเรื่อยๆไปโซนของนี่นบปราบมันจะต่อกันอยู่นะครับโซนตรงนี้ เป็นบึงน้ำของเก่าก็เป็นทำนบนะทำนบกั้นน้ำนะครับ แล้วตอนนี้มาต่อที่ ขับมาเรื่อยๆเข้ามาบริเวณนี้ เป็นสนามกีฬาของตำบลโคกกลอยนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลอย นะเป็นสนามกีฬาครับสนามกีฬาช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงเย็นช่วงเช้าเนี่ยมีคนมาวิ่งออกกำลังกายรอบๆนะครับ มันจะมีถนนวนอยู่รอบเลยฮะนี่แต่ไม่มีอะไรนะ เวลาเขาทำกิจกรรมเขาก็จะมานั่งกัน สายคน feel เนี่ยผมว่า feel good อีกที่หนึ่ง นี่ครับบึงน้ำมันใหญ่อะท่าน มันเป็นขององค์การบริหารเนี่ยคุณมา สายแบบผมเนี่ยรถพร้อมอุปกรณ์พร้อมนี่เข็มได้เลยนะ บรรยากาศถามไงแล้วฝนตกๆผมก็ชิลในบรรยากาศหนึ่งนะ แต่ด้วยความที่มันอยู่ใกล้บ้านเราก็จะรู้สึก ธรรมดาเฉยๆนี่ฮะ feel good ดูที่ อ่ะ ให้มองมุมนี้ ท่านเห็นภูเขาด้านหลังใช่ไหม บึงน้ำ นี่ฮะแล้ววิวภูเขา อุ้ย สวยฮะ ความงามที่ หลายๆคนอาจจะ เรียกไง สวยสวยสวย นะมันจะล็อกไปหน่อย <laughs> โอ้ยปลาช่อน เห็นเลยบ้วนน้ำใหญ่เลยฮะต้นโตใหญ่แน่เลย ทำไมไม่มีคนล่าชะโดบ้างแถวนี้ นี่สายตกปลานะผมแนะนำเลยนะ เห็นแค่ feel นะท่านนี่ ครับผม เพราะว่าต้นไม้ด้านหลังอ่ะมัน ผมมองด้วยตาเปล่ามันมีสารพัดเป็นสวนของเขามันต้นมะพร้าวอะไรต่างๆแล้วมันผ่านบึงน้ำอ่ะ มันได้ feel โคตรเลย โคตร feel เลย สายชอบอย่างนี้นะสวยครับสวย ผมชอบเลยเนี่ย วิวต้นไม้ข้างหลังโอ้ ฉากต้นไม้ภูเขาด้านหลังและบึงน้ำข้างหน้าเนี่ยโอ้ย นี่เขาทำศาลายื่นลงไปเจ๋มมากเจ๋มผุดเลยเจ๋มผุดเลย นะครับ ไหวสักหน่อยสักหน่อยผมว่าผ่านเลยโอ้โห
สวยอยู่นะตรงนี้
feel good เลยตรงนี้ เป้าหมายต่อไปถ้ามาเที่ยวแถวๆบ้านจัดการสักหน่อยแล้วผมดูแล้ว นะครับช่วงเที่ยงกลางวันเนี่ย feel เลยฮะท่านเนี่ย มีศาลาพักร้อนแล้วนั่งตกปลามาทำกินตรงนี้ มีปลาแน่นอนครับ มันไม่ส่วนของนะขอให้หานะมาหากินได้ครับแต่แค่ว่าอย่า ระเบิดปลาโน่นนี่นั่นแค่นั้นเอง โอ้ยบึงบัว นะครับ ส่วนนี้น้ำนี้มันก็จะไปออกเป็นบึงน้ำที่ไปออกต่อกับ ฝั่งของทำนบเมื่อกี้ นะครับตรงนี้เป็น สวนกีฬาตรงนี้มีศาลาเล็กๆอยู่อย่างน้อยๆก็ บังร่มบังแดดนะครับของมันเก่าแล้ว แล้วก็ท่านเอ๋ย มีคนมาทำกินได้นี่ด้วยมีมาตั้งกุ้งกระทะเนี่ยเลยมีเศษกุ้งอยู่ feel good สวยครับสวย ความรู้สึกของคนที่ชอบธรรมชาตินะเอาจริงโอ้โหมันได้ feel ทำกิน บางแหล่งมันไม่มีคนพลุกพล่านนะ เยี่ยมอ่ะ เวิ้งน้ำกับภูเขา เวิ้งน้ำกับภูเขา วางเบ็ดแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ คิดแล้วใจชอบเดี๋ยวมีโอกาสนะจัดแน่นอน มาแคมป์นะครับมาแคมป์ มีโอกาสจะมาแคมป์ ลองดูบรรยากาศดูว่ามันสวยดีแล้วก็มันไม่ได้รกเกินไปนะครับมีถนนไปทำไฟฟ้าโน่นนี่นั่นรักษาความปลอดภัยตัวเองแล้วก็ตรงนี้คนกางเต็นท์ยังได้เลยแต่ผม นอนมาแล้วมาทำกินแล้วก็อะไรล่ะ มาตกปลานะตกปลาทำกินทั้งมือ ชิวๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมจะมาเล่นน้ำหน่อยวันนี้ นี่มันรถจอดอยู่หลายคันนะนี่สารด้านซ้ายมือเนี่ยมีที่จอดรถนะครับ เยอะแยะเลยครับที่จอดรถ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวขอจอดรถตรงนี้ด้วยแล้วกัน นะ เชื่อ ตรงนี้มีร้านครัวกลางดงก็อยู่นะฮะ บริเวณตรงนี้เป็นที่ลานจอดรถนะ ลานจอดรถถามมาจอดตรงนู้นเข้มได้นะฮะเดี๋ยวดูพื้นที่กันหน่อยว่าเป็นไง นี่ฮะ สายที่เขามาเที่ยวกันเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะ ด้านขวามือเนี่ยโอ้ทำอาหารกันคลุ้งเลยนะครัวกลางดงนะท่าน นะฮะครัวกลางดง ศาลาที่พักเจ่มนะผมว่าเป็นหลังๆตรงนี้ก็สวยครับสวย โอ้ครัวกลางดงสวยนะครับท่าน นี่ฮะ อยู่ในครัวกลางดงอยู่ที่ น้ำตกของโซนวัดเขานะ มีที่จอดรถด้านล่าง นี่เขาพัฒนาดีมากนะช่วงหลังเนี่ยทำ แล้วก็ เป็นน้ำตก เล็กๆนะ ถือว่าฟิลอ่ะเพราะว่าผมว่าคนที่อยู่ที่นี่เขาดูแล นะครับ ท่านดูฟิลของโอ้โห นี่ฮะร้านอาหารครัวกลางดงเจ่มผุดเลยฮะ เจ่มเจ่มเจ่ม แนะนำอีกหนึ่งสถานที่นะใครมาเที่ยวเนี่ย ครัวกลางดงที่นี่สวยนะ เขาพัฒนาขึ้นเยอะแล้วก็ร้านอาหารเขาทำสวยฮะ มันได้ feel ของเนินอะเนินเขาอะ ถ้าผมบอกมันได้ feel เนินเขา แล้วก็ น้ำตกถึงจะเป็นน้ำตกเล็กๆก็สวย นี่เลยนะก็ feel ดีครับวันนี้อากาศ ผมว่าผมจะมาเล่นน้ำหน่อยดูก่อนว่านี่ครับเดี๋ยวก็ค่อยเปลี่ยนผ้ากลับไปทานข้าวกับแม่ มีนัดกับแม่ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะวันนี้เลยมาถ่าย โซนของ ทั้งหมดอะมาที่สุดท้ายก็คือโซนน้ำตกวัดเขาเห็นเพื่อนเขามา เรียกอะไรอะชิลของตัวของน้ำตกเนี่ยนะครับแล้วก็ ฟิลได้สวยๆ ส่วนของตรงครัวกลางดงสวยนะครับท่าน แล้วก็เขาปรับภูมิทัศน์ น้ำตกเป็นธารน้ำตกเล็กๆนะครับมีน้ำตกไม่ได้ใหญ่มากเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันแต่ feel ครับ feel นั่นนะวันก่อนมีคนมาตั้งแคมป์อยู่ที่นี่ ผมว่าได้บรรยากาศเลยสวยครับ ของที่บางอย่างเรามองข้าม ก็มีเนี่ยครับน้องๆเด็กๆเลยต่างๆเขาก็มาสายนะวันหยุด นะฮะ ร้านอาหารเจ๋งเนี่ย <laughs> มีเรือนพักหรือเปล่าไม่รู้ที่นี่นะแต่ว่าตอนร้านอาหารเนี่ยศาลาแต่ละหลังผมว่าได้ feel ของการนั่งทานอาหารเลย Welcome ตอนนี้เป็นโซนของร้านอาหารที่เขาทำนะไม่ว่าโซนไหนที่มานั่งพักผมว่าทานอาหารเยี่ยมมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมผุดผุดดีเหมือนกัน มากเลยล่ะมากเลยล่ะ ถึงจะเป็นน้ำตกเล็กๆนะแต่ feel good นี่ฮะสวยดี เอากันตามตรงนะตอนนี้คือเขามีการดูแล ความสะอาดพอสมควรนะแล้วก็เรียกไงดี น้ำตกไม่ได้ใหญ่มาก แต่ผมว่าได้ feel ของการมาแคมป์ สายแคมป์ผ่านเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ผมว่าถ้ากางเต็นท์นี่นะ ใช่ไหม <laughs> ผมไม่รู้ว่าให้กางเต็นท์ตรงนี้หรือว่าตรงไหนแต่มันมีเพื่อนมากางเต็นท์อยู่นะครับส่วนเห็นอยู่ในคลิปนะเพื่อนๆ แต่ของผมเนี่ยถ้ากางเต็นท์ก็กางเต็นท์ข้างล่างจอดรถแนวจอดรถตรงนั้นนะครับกางเต็นท์ได้ สวยครับสวย ได้ feel ของน้ำตกเล็กๆร้านอาหาร มาปิคนิค ชิลดีครับชิลดีชิลมากด้วย ข้างบนนี้ก็เป็นธารน้ำไม่ได้สูงนะครับไม่ได้สูง ไม่ได้สูงนะ เนี่ยสวยๆเลย ธารน้ำไหลแบบ ไม่ได้เชี่ยวมากด้วยแล้วก็ เป็นแอ่งน้ำเล็กๆ feel นะ feel ดีมากเลยนะฮะ สองข้างทาง ซ้ายขวาก็ โล่งๆเห็นไหม โล่งซ้าย โล่งขวา ไม่รกเดี๋ยวผมว่าจะลงเล่นน้ำหน่อย นะครับแล้วก็เป็นแอ่งน้ำลดมาเป็นชั้นๆนะมีแอ่งน้ำเล็กอยู่ตรงนั้น นะครับลดมาเป็นชั้นๆเลย นะแอ่งน้ำบนแอ่งน้ำล่างแล้วก็ ตรงนี้ เป็นแอ่งน้ำใหญ่นะ ก็มีที่พักผ่อนนะช่วงกลางวันผมว่าแจ่มเลยแจ่มเลย เล็กๆสบายๆ สายชอบความสนุกแบบชิลๆเรื่อยๆนะ มาปิคนิคครับ พักผ่อน เล่นน้ำ แบบไม่ได้ซีเรียสแล้วก็เงียบๆนะครับเพราะว่าคนไม่พลุกพล่านมีคนมาเรื่อยๆ สวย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  เยอะฮะโอ้ ฟินเลยนะช่วงนี้น้ำฟินเลย โอ้ด้านบน นี่ครับท่าน โอ้ เยี่ยมอยู่นะ ด้านล่าง น้ำใสไหม ดูกันก่อนโอ้ย โอ้ยเย็นดีครับ ตอนนี้ผมมา ติดเวลาประมาณ เที่ยงพอดี นะตลอนไปทั่วๆแล้วก็ว่าเนี่ยจะมาเล่นน้ำนะก็มานั่ง เล่นน้ำที่นี่ ดีครับดี มาแล้วนะ อย่าให้เสียครับ เดี๋ยวผมเล่นน้ำ เย็นๆนะครับถ่ายไปด้วยเล่นน้ำไปด้วย โอเคผมว่าฟินเลยฮะดีมากเลย ถามว่ามาพิมพ์ ใครที่ผ่านมาโคกกลอยนะครับตรงนี้ก็มีครัวกลางดงอยู่นะครับเป็นร้านอาหารที่ติดอยู่กับ น้ำตกวัดเขานะครับน้ำตกวัดเขาพิมพ์ใน GPS มาก็จะเจอน้ำตกเล็กๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบแล้วก็บรรยากาศดีนะ แล้วก็ฟินด้วย วันนี้อากาศ มันมีครึ้มฝนนะแล้วก็ ผมว่าสบายนะฮะโล่งๆ อากาศโปร่งๆยุงไม่มีไม่ได้พลุกพล่านอะไรมาก นะฟินดีฟินดี เนี่ย ชิลมากเลย เดี๋ยวผมมาเล่นน้ำเลยนะเพราะว่าผมเตรียมผ้ามาแล้ว กะว่าอาบน้ำไม่ชุ่มฉ่ำแล้วก็เอาผ้าไปเปลี่ยน ตอน ขึ้นรถ แล้วกลับไปทานข้าวกับแม่ <laughs> วันนี้ผมวนรอบมาทางฝั่งของ บ้านนาเหนือไปดูทำนบกั้นน้ำแล้วก็พามาเที่ยวในโคกกลอยบริเวณแอเรียโคกกลอยของบ้านเราเนี่ยว่ามีโซนไหนที่ว่าเข้าทงเข้าท่า
แล้วก็ยังอ่ะกินข้าว
อากาศช่วงเที่ยงๆนะถ้าเล่นน้ำเนี่ยผมว่าผ่าน แล้วก็ ฟีลกูดดีนะครับ เย็นสบาย พื้นหิน ที่เดินอยู่เนี่ย ถ้าโซนที่ไม่โดนน้ำก็ไม่มีปัญหานะไม่ค่อยลื่น แต่ตรงไหนที่ว่ามันโดนน้ำเยอะๆจะเป็นตะไคร่อยู่ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะเดี๋ยวมันจะลื่นได้ นะครับ เดินด้วยความระมัดระวัง ตรงนี้มันอ่างแช่น้ำอยู่หลายๆอ่างนะข้างบนเดี๋ยวผมขอ ไปดูเรื่อยๆ นะว่าอ่างบนเป็นไงบ้าง นะครับเดี๋ยวขอไปชมอ่างบนหน่อย นะครับเดี๋ยวไปทางที่ ไม่ได้ขรุขระมากอึ๊บ อึ๊บมันมีหินให้เดินนะฮะ ก็พื้นที่เขาลาดหินไว้แล้วก็ไม่ได้ล็อกนะ ไม่ได้ล็อกมากอึ๊บ เดี๋ยวไปดูอ่างบนสักหน่อยนึง นี่ ตรงที่สูงตรงโน้นอาจจะอันตรายนิดนึงนะครับเขาลาดแล้วก็พื้นหินทั่วไปถามว่าลื่นไหม ไม่ได้ลื่นนะ ตรงนี้ก็คือสามารถขึ้นไป อาบได้แหละเพราะว่ามันมีหินที่วางไว้แบบไม่ได้ น่าเกลียดไต่ไปได้ครับเนี่ยไต่ได้สบายๆแล้วก็ชิลดี นี่ไงมีหินไต่ไปแล้วหินที่ไต่ไปเนี่ยไม่ได้ลื่นนะท่าน เห็นไหมครับมันน้ำไม่เยอะ ตัวที่ไม่โดนน้ำจะไม่ลื่น แต่ตัวที่โดนน้ำเนี่ยจะลื่นหน่อย ส่วนที่เป็นตะไคร่คุณต้องเดินอย่างระมัดระวังนิดนึง ตะไคร่น้ำ นี่ครับ feel good ครับ ดีครับดีดีมากๆเลย เจ๋มครับสุดยอดมาก ถามผมว่าดีไหมดีมากครับดีมาก เพราะว่าตอนนี้ตัวน้ำตกอ่ะมันโปร่งๆด้านซ้ายขวาแล้วมันแดดมันออกอ่ะมันดูไม่ทึบใช่ไหมแล้วก็มันไม่อับชื้นแล้วก็ธารน้ำตกไม่ได้ใหญ่มากนะธารน้ำตกไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ feel น้ำเล่นสบายฮะโคตรสบายเลย ผมว่าเหมาะสำหรับสายที่มาปิคนิค นะ ฟินเลย ใครที่ผ่านมา โคกลอยนะครับตอนนี้เนี่ยธารน้ำตกมันเป็นน้ำตกวัดเขานะครับน้ำตกวัดเขา พิมพ์ GPS น้ำตกวัดเขาโคกลอย นะครับ feel good เรื่องของน้ำเด็กเล่นได้นะครับผู้ใหญ่ก็เล่นได้แช่น้ำแต่มันมีธารให้เล่นอยู่ไม่เยอะแต่ก็ถือว่าไม่พลุกพล่านแล้วก็เล่นได้เล่นน้ำได้ดี นะครับแล้วก็ ร้านอาหาร มีใกล้ๆตัวน้ำตกเลย คุณไม่พกร้านอาหารมาไม่พกอาหาร มาทานอาหารของครัวกลางดงที่อยู่ใกล้ๆของธารน้ำตกเนี่ยผมว่าผ่าน นะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรก็มาได้หรือว่าซื้อเข้ามาปิคนิคไปจากข้างนอกก็ได้แต่ถ้าใครกลัวเรื่องของการขนก็มาทานได้ผมไม่รู้ราคาเป็นไงนะแต่ก็ผมว่าฟิน ชิลครับชิลมาก น้ำตก ช่วงนี้ ฝนตกก็น้ำตกไม่ได้เยอะมากลงสบายแล้วอาบน้ำชิลฟินครับ แนะนำเลยแนะนำเนี่ยมันผมมานั่งเนี่ยน้ำใสแล้วก็ไม่ได้แรงนะฮะ น้ำลงมาเรื่อยๆสบายนะชั้นนี้มันขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยค่อนข้างอาจจะลื่นๆหน่อยใช่ไหมเราอยู่ชั้นล่าง ตรงนี้ถือว่าปลอดภัยถามว่าจะขึ้นข้างบนน่ะ ได้ไหมได้นะแต่ก็มีชั้นอยู่เล็กน้อย ตรงนี้ก็ฟินแล้วนะผมว่าขึ้นอันตรายหน่อยเพราะว่าตัวหินนะตรงบางแห่งที่ว่าโดนน้ำมันจะลื่น แต่หินที่ไม่โดนน้ำก็จะแห้งดีนะครับเพราะว่ามันโดนแดด เนี่ยครับหินไม่โดนน้ำจะแห้งดีแล้วก็เหมาะสำหรับการแช่ นะเดี๋ยวผมขอแช่น้ำตรงนี้อีกสักพักนะครับเหมือนทำสปาน้ำเลยครับท่าน เหมือนสปาน้ำเลยท่าน น้ำนวดน้ำตกช่วยนวดให้ สุดยอดเลยอ่ะ เย็นสบายโคตรเลย โอ้ feel good แดดออกสว่างนะ แดดก็สว่าง อาบน้ำก็สบาย ก็แนะนำอีกสถานที่นะใครที่เป็นสาย รักธรรมชาตินะครับเหมือนผมเนี่ย ผมชอบสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ ทุกที่ที่เป็นธรรมชาติเลย แล้วก็ปลอดภัย ตรงนี้เป็นน้ำตกวัดเขานะใครมาโคกลอย จิ้ม GPS มาที่น้ำตกวัดเขาเนี่ยผ่านเลยครับ เขา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ สำหรับสายชิลแบบผมก็ชอบเรื่องของธรรมชาติผมจะหาชิลเที่ยวเรื่อยๆยังไงก็ฝากกดติดตามกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับผม